คือต้องต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าครูต้องเป็นคนที่เสียสละอย่างมากเลยเพราะยอมให้เด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเกียตินะครับเพื่อให้เด็กได้สาเร็จการศึกษาได้ออกไปเป็นคนดีแต่เขายอมให้คนเป็น,นพันคนนะครับเกียติครูคนเดียว สวัสดีครับผมนายมโนสิทธิ์กุลคองนะครับชื่อเล่นเงาะสำเร็จการศึกษามาแล้ว13ปีปัจจุบันนี้ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวแล้วในปัจจุบันนี้ก็ยังได้ปฏิบัติหน้าที่สารวัตรกำนันตำบลท่าไม้วันนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครครับกับโรงเรียนกระทุ่มแบนและผู้ชายคนนี้ครับคุณมโนสิทธิ์จะมาถ่ายทอดเรื่องราวจากเด็กแก่นแก่นในโรงเรียนครับกับความทรงจําที่ผ่านการเขี้ยวกรรมจากคุณครูที่ใครๆก็บอกว่าดุโหดอย่างคุณครูอรวรรณเราไปรับชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับคุณครูที่เราจะมาพูดถึงกันในนี้ชื่ออะไรครับ ท่านคุณครูอรลรวันนะครับต้องถือว่าเป็นฝันร้ายของเด็กๆเลยชื่อคุณครูอรลรวันสิบมะลีนะคะก็เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทคุณค่ะทำงานมาแล้ว27ปีปีนี้ค่ะแล้วก็สอนในกลุ่มสารวิชาวิทยาศาสตร์ในสาขาชีววิทยานะคะทำไมคุณครูอรลรวันถึงมาเลือกอาชีพ ถามเอาตรงๆนะไม่ได้อยากเป็นครูเลยแต่ว่าด้วยเหตุผลนะตอนนั้นเวลานั้นคือสิ่งที่เราอยากได้เราไม่ได้ะ mm hmm. อะก็เลยอ่ะไปสอบแล้วตอนนั้นการสอบเป็นครูนะตอนนั้นเป็นสมัยของวิทยาลัยครูแล้วมันเป็นการสอบไฟสุดท้ายสําหรับเด็กมหกที่จะหาที่เรียนถ้าไม่ได้เอ็นทานเข้ามาหาลัยแล้วเขาก็จะเริ่มเรียนตอนประมาณมิถุนาใช่ไหมงั้นเขาก็จะสอบท้ายสุดเราก็เอออ่ะไปสอบพ่อแม่บอกให้สอบก็สอบแต่ไม่ได้อยากจะเป็นนะก็ไปสอบอย่างนั้นแหละแล้วก็ ไม่ตั้งใจสอบเลยอ่ะคิดว่าเออมีได้หรอกแล้วตอนแรกเราจะอยากจะเรียนอะไรครับโอ้สวยหรูมากเหมือนกับเด็กนักเรียนในสมัยก่อนอยากเป็นพยาบาลใส่ชุดขาวนั่นแหละประมาณนั้นได้มาเจอคุณครูวะวันเนี่ยครับตอนเรียนม .4 ก็รู้สึกแบบโอ้ครั้งแรกที่แบบ ยิ่งของแม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่อยากไม่อยากเรียกคาบท่านเลยครับแบบโอ้โหเป็นฝันร้ายครับอย่างที่บอกนิยามแบบนี้เลยพี่ไม่ว่าจะเป็นงานการสอนบุคลิกต่างๆนานาเนี่ยมาหาโหดนะกันครับตอนนั้นปู่แกเป็นฝ่ายปกครองไงครับก็ดูงานตรงนี้อยู่ด้วยพี่การแต่งกายเสื้อผ้าทรงผมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะอยู่ในท็อปชร์นนั้นหมดเลยโดนตลอดเียกม่เห็นหน้าเราปูเดินมาหาเลยเราเดินหนีครับอยู่ไม่ได้ เจอครูรูครั้งแรกเนี่ยรู้สึกไงเกิดจากรังศีของครูอระวันแล้วรู้สึกไงอคติก่อนเลยครับเพราะแกจะมีเอากู้กายถือไม้เนี่ยต้องโดนเกือบเกือบทุกคนนะครับพี่คือพี่เห็นระหว่างถือไม้ก็ถือดอกไม้พี่เลือกรูอะไรครับก็ถือสิ่งที่สวยงามใช่ไหมครับเจอครั้งแรกก็ไม่ไหวแล้วครับเขาบอกว่าเขาเจอครู้แรกเขาไม่อยากเป็นครูเป็นเรื่องปกติค่ะเด็กมอต้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่ฝังรุ่นพี่ก็จะบอกอือเดี๋ยวเลี้ยงกับเขานะมึงอ่า เบะนะเนี้ยมากเลยงานเขาอะไม่เขียนเองก็ไม่ได้เขียนอ่านไม่ออกก็ไม่ได้ลิควิดลบมึงยังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่เขาจะบอกต่อเราก็บอกว่าลิควิดเนะี่ยมันเป็นสารพิษไอระเหยเราไม่อยากให้ใช้นั่นคือรุ่นพี่เขาก็จะบอกต่อ,นอ,นตอรุ่นน้องตอนแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงพอเราได้ฟีดแบ็กแบบนั้นอะเราก็มาดูลุกตัวเอง ทำให้เด็กกลัวตั้งแต่ยังไม่เจอเราเนาะเราจะทํายังไงให้เด็กไม่กลัวเราเราทํายังไงให้เด็กรู้สึกว่ากล้าเข้าห้องเรียนเราเพราะฉะนั้นตอนช่วงหลังจากที่เราได้ฟีดแบ็กว่าเด็กกลัวเราอะ่ะไม่อยากเรียนกับเราอะ่ะเขาส่งต่อหากันอะ่ะเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยว่าเข้าห้องเรียนเราเนี้ต้องขำต้องสนุกต้องเฮฮาอย่างนั้นเลยเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็เริ่มได้เรียนกับเขาแต่ยังไงเขามีเหมือนที่เราคิดมาเลยไหมว่าแบบดุจรงเลยอะไรก็ ตอนเจอครั้งแรกกับเมยครั้งแรกมันก็เริ่มเปลี่ยนความรู้สึกนะพี่ครูเป็นแบบเพื่อนนะครับคือจะจะพูดแบบว่าเอาเป็นภาษาวัยูกเนาะพี่ภาษาพื้น,นบ้านก็คือแบบว่าอาจจะใช้คำว,ว่าแบบมึงกูแต่ผมมองว่ามันมีความจริงใจนะครับมันได้ใจของลูกศิษย์ที่แบบครูเป็นกันเองครูอรลรวันี่ท่านเป็นคนที่ทำงานจริงจังนะครับแล้วก็มี แล้วมีความใส่ใจต่อลูกศิษย์คือลักษณะของแกจะไม่ยอมให้ปล่อยผ่านถ้าเจอเด็กคนไหนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังทําให้เด็กนั้นมีระเบียบที่ไยลูกศิษย์ลูกหาที่จบออกไปเนี่ยจะรู้จักท่านดีนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่ใจลูกศิษย์ทุกท่านคือต้องต้องยอมรับตรงๆนะครับว่า ครูต้องเป็นคนที่เสียสละอย่างมากเลยเพราะยอมให้เด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเกียดน,นะครับเพื่อให้เด็กได้สําเร็จการศึกษาได้ออกไปเป็นคนดีแต่เขายอมให้คนเป็นบปพันคนนะครับเกียดครูคนเดียวแล้วสมัยสมัยนั้นจะทั้งตัดผมเนี่ยเรื่องทรงผมเมื่อไหร่พี่เด็กเรียนเนี่ยเขาจะชอบแบบแต่งกายแบบเฮลิ่งห,ห,หน่อยกางเกงต้องเป็นเกงตัดขาต้องแบบบานถุงเท้าสูงสูงรองเท้าถูระเบียบจะไม่ได้ใส่คุณจะต้องใส่เป็นยุค90นะพี่คอนเวิร์ดหัวจงหัวแจ็คอะไรนะครับแพงด้วยนะครับ คุณครูก็ยึดยึดเก็บห้องกครอตลอดเท้าเปล่ากลับบ้านนีน่คือจริงชในยุคนั้นเขาบอกภาพจำเต่าี่ครูครัวเดินมาพร้อมจับไม้รเรียวอันยาวถูกต้องค่ะจะสอนเด็กมปลายแล้วเขาเป็นเด็กมปลายเป็นผู้ชายเยอะเป็นผ,ยยผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงเราก็ต้องมีอะไรที่แบบขู่ไว้ก่อนนะคะเสียงดังตีไม้ดังไว้ก่อนเราคือเราต้องดังกว่าเขาเราต้องดังกว่าเขาไว้ก่อนไม่งั้นเอาไม่อยู่เพราะว่า สมัยก่อนเป็นเด็กตัวเล็กเป็นคนตัวเล็กมากแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่น่ากลัวประมาณนั้นแต่ว่าคุณครูหลายๆท่านนนั้บอกว่าเวลาเธอดูนี่นะลงสีอำมาิยมันออกลังสีของความน่ากลัวมันออกมากสายตาเธอนี่มันจุจริงๆเลยอะไรเงี้ยก็จะมีคุณครูคอยเตือนว่าเธอเด็กน่ากลัวทั้งหมดแล้วอะไรประมาณนั้นมีวีรกรรมอะไรที่โดนคำโทษบ่อยสุดวีรกรรมที่โดนํำโทษบ่อยก็น่าจะเป็นเรื่องมาโรงเรียนสาย แล้วบางเรียนสายก็จะโดนครูทำโทษและการทำโทษที่แบบว่าไม่เคยลืมเลยก็ต้องต้องย้อนกลับไปตอนมัธยมศึกษาปีที่5ว่าม .5 นะพี่ตอนนั้นโรงเรียนก็จัดไปกิจกรรมที่เข้าค่ายธรรมะก็ได้ไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยครับตามที่ว่าในแต่ละรุ่นแต่ละปีเขาไปปฏิบัตกันก็เดินทางไปครูเนี่ครับ แล้วปรากฏว่าช่วงที่ให้ไปพักผ่อนหรือว่า <ไป S 1> ให้ไป,ไปอาบน้ำด้วยใช่พี่แล้วมห้าเริ่มโตแล้วเริ่มเฮ้ยอะไรไม่ค่อยฟองไม่ฟังอะไรแล้วก็จังหวะวา่าไปอาบน้ําเขาไม่ยอมอาบเหมือนกับว่าอะไรสักอย่างหนึ่งพอเราปล่อยเข้าไปแล้วนะะ เสียงดังสนั่นเลยทั้งๆที่เป็นหอนอนชายเป็นโรงเรือนนอนของชายแต่ว่าเสียงมันก็ดังออกมาพี่ก็นึกภาพห้องน้ํารวมนะพี่นะห้องน้าผู้ชายรวมถ้ามองภาพก็คือว่าเป็นอ่างยาวเลยปรากฏว่าเรานึกว่าเขาสร้างสัส่วนตัวให้เรา,าั้มกระโดดลงไปเลยจ้าฟรีสไตล์ไปเลยพี่ 4, ี่คูนร้อยนะตอนนั้นไหว้ไปไหว้กับงานเข้านี่เราไม่ได้คิดว่าแล้วคนที่จะมาอาบต่อจากเราอะ่ะเขาจะต้องมาอาบน้ำน,นี่เราไหว้เหรอนี่เลยครับคุณคราวาูวรวรรณก็ไปด้วย งามไส้เลยพี่ก็ไปเจอเขาเลยค่ะลืมไปแล้วนะแต่เขายังจําได้เนี่ยเขาแสดงว่าเขาประทับใจหรือว่าเขาเครียดแค้นอะไรนะตรงนั้นก็ไม่รู้เนาะว่ายน้ํากระโดดน้ําจมแจมเป็นสระว่ายน้ําฟรีสไตล์เ่าเลยแหละแล้วเขาก็ตัวเล็กๆสั้นๆซึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วล่ะเออบริบทที่จะตักน้ําขึ้นมาอาบเนี่ยมันมันสุดเอื้อมเพราะว่าเพื่อนน่ะก็อาบน้ําไปค่อนข้างเยอะแล้วพอเจาตัวไม่อาบมันก็ถูกตักไปแล้วแล้วราชบุรีอ่ะ ตอนนั้นคือวันหนึ่งในราชบรุรีราชบุรีเขาจะเปิดน้ําปิดน้ําเป็นเวลาพอหลังสองทุ่มเนี่ยเขาจะไม่เปิดแล้วเขาจะเปิดแบบเป็นเวลาทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เขาก็ตักไม่ถึงแห้ะเอาว่ากูตักไม่ถึงาลงกระโจนเลยโดดเลยแล้วทีนี้งามไส้สิ่คะเช้าขึ้นมามนก็ไม่มีใครไปปล่อยน้ำไม่มีน,นั่นน้ำตรงนั้นก็คือฟองสบู่ฟอดแฟดเลยแล้วเขาจะหักกันได้ยังไง ใช่ไหมก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละก็อาบไปอย่างนั้นแหละไม่สนใจหรอกแต่ว่าเขาจะเปิดน้ํามาเดี๋ยวน้ามันก็ไล่ะนะแต่ไม่ได้ลงโทษเขาด้วยให้เขาไปทําความสะอาดอ่างนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไปวัดไงให้ลุกขึ้นออกมาแล้วก็ให้ไปนั่งสมาธิแล้วนั่งสมาธิที่วัดนะพี่บางทีไปนั่งคนเดียวว่ะแล้วโอ้โหกายป่าชา้าทั้งเมนทั้งอะไรเงี้ยครับคือสงสารนั่งเขาก็นั่งไม่มีอิดออดไม่มีอะไรไม่มีโวยวายนั่งจนแบบหลับฟุบไป ไปนอนคือครูอ่ะตั้งใจว่าเออจะนั่งอยู่ดูสิว่าเขาจะนิ่งไหมเขาจะรู้สึกไหมเขาก็นั่งจนหลับอ่ะรู้เขารู้สงสารปะไปน้อนนี่เรากำลังจะไปไหนกันครับเดี๋ยวพาไปชมห้องตั้งแต่ที่เรียนครั้งแรกเลยพี่ หมือว่าตอนนั้นที่มาเข้าเรียนเนี่ยม .1 เนาะมธยาศาปีที่1ก็จะมีห้องประจาําชั้นตอนนั้นยังต้องจะเรียกว่ายังไม่มีการเดินเรียนเราก็จะอยู่ห้องประจาําชั้นแล้วก็ครูเนี่ยจะเดินมาสอนเราก็ต้องถือว่าเป็นห้องเรียนแห่งความทรงจําไม่มีห้องนั้นอาจจะไม่มีเราในวันนี้ไงพี่เป็นเหมือนก้าวแรกที่เราได้เข้ามาสู่รั้ว าาขาวถึงแม้ว่าห้องเรียนเนี่ยจะมีการปรับปรุงไปบ้างนะครับมีการรีโนเวทต่อเติมอะไรเนี่ยแต่มันยังเป็นเขาโครงเดิมอยู่ก็คือว่านี่คืออาคาร5้าใครๆก็จะรู้จักเลยเราก็จะอยู่ห้องนี้เลยซึ่งปัจจุบันไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรแล้วนะครับเพราะผมก็ไม่ได้มาโรงเรียนหลายสิบปีลวอาจารย์ที่อยู่ข้างเนี่ยโหโหดมากทวีคูณกว่าครูอรวรรณอีกนะครับแต่ปัจจุบันท่านเกษียณไปแล้วเราก็จะเล่นเสียงดังตามภาษาเด็กที่ว่าจบป .6 มาเข้าม .1 นะพี่เนาะเนี่ยครับพี่ปั๊ด ผ่านไปได้นี่โอ้โหคุณครูในห้องนี้ออกมาตีเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าส0ครั้งโดนเกือบวันเว้นวันเพราะอะไรครับเพราะห้องนั้นเนี่ยพี่มปลายเขามาเรียนเราเป็นห้องประจําชั้นตรงนี้เสียงก็ดังไงก่อนครูมาก็อาจจะเล่นการวิ่งเล่นการกระโดดบนโต๊ะอะไรกันมันก็ไปรบกวนห้องคุณครูนะครับท่านคุณครูอังุ่นถ้าเกิดรุ่นเก่าๆเนี่ยจะจําคุณครูท่านนี้ได้ขึ้นใจแน่นอนส่วนเราก็เป็นห้องนี้นะครับเป็น ห้องแรก9ก้าแรกของโรงเรียนกระทุ่มแบรนด์พิเศษสมุทรคุณที่คนได้แบบเหมือนได้พูดอะไรต่างๆเกี่ยวกับนิยามกับรโรงเรียนเก่าเนี่ยหนังสือเล่มเก่า,อย,าอย่างนั้นเลยครับปกเหมือนเดิมไส้ในเนื้อหาอะไรเหมือนเดิมหมดแค่ว่ารูปเล่มมันอาจจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง ครับครูสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีนะครูสวัสดีสวัสดีตามสภาพก็ตามอายุเนาะสำเรับการศึกษาไป13ปียังไงภาพครูในวันนั้นก็ยังเจออยู่ในความทรงจำณวันนี้ครับสวยขึ้นปะไม่ไม่น่าเชื่อเนาะสิบสามปีวัยมากครับวัยมากนะวัยมากรักษาสุขภาพไว้เป็นล่มโพใหญ่ของรั้วฟ้าขาวต่อไปนะครับครูโอเคไม่รู้เนาะ ว่าจะรับปากได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็จะพยายามและในช่วงทดสอบความรู้คืนครูหรือยังครับอีกหนึ่งในวิชาที่หลายคนถ้าไม่ได้ใช้เรียนจบไปก็คืนครูกันแทบจะทัน่วหน้ากับวิชาชีววิทยามาโรงเรียนน้อน้องเง้อครับสิ่งที่ครูเคยสอนลองดูซิว่ามันยังอยู่หรือเปล่าจะดียะครูฮ่นน่านะคร่า่าตรงฮ่าฮ่น,น่าจ่าก่าฮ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 ่า่งท่่เฮาะเป็่อยู่ แล้วครูก็ยังบอกว่ามันคือชีวิตของเราเนาะชีวะคือชีวิตเนาะอ่ะข้อแรกเนาะข้อแรกไม่ถามเลยนะครูฮะเอ,เอาเลยนะเอาเลยนะ <c oughs> ลองดูอ่ะลองดูลองดู <c oughs> ง่อจาได้ไหมว่าโครงสร้างเนี้มันคือโครงสร้างอะไร ลองดูลักษณะของมันผมดูว่าฝาหนาอารมณ์ครูเอามันฝาหนาอารมณ์มาเรียงเียงกันเนี่ยเอาเขาก็ต้องเอาสิ่งที่มันอยู่รอบรอบตัวมาใช้อะดูยูดรีไซเคิลอะดูซิว่ามันมีลักษณะย็งไงอะครูหมุนให้ดูด้วยอ่ะมองดูมันก่อนมองดูมันก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยหมุนแล้วมันเป็นยังไงมันเฉลยหรอไม่เฉลยอ่ะสมมตินี่เป็นเท้าแล้วเราก็เดินขึ้นไปครับบันไดอ่าเหมือนบันไดบันไดอะไรคะมันทําไมขึ้นไป หมุนขึ้นไปบันไดมันเวียนขึ้นไปนเราเรียกบันไดเวียนครับมันหมุนเหมือนบันไดเวียนมันบิดเป็นเกลียวเหมือนบันไดเวียน,นงอรู้ไหมอันเนี้ยเป็นแบบจําลองโครงสร้างหนึ่งในร่างกายของเราทุกคนมีอยู่ในร่างกายแต่ในร่างกายของทุกคนไม่เหมือนกันแม้แต่เป็นพี่น้องกันแฝดกันก็ยังไม่เหมือนกันเลยโครงสร้างเนี้แล้วครูก็เชื่อว่าแต่ละคนที่มีอยู่ในตัวเนี่ย มันจะทําให้คนคนนั้นน่ะมีลักษณะประจําตัวของคนคนนั้นบอกได้ยังว่าโครงสร้างเนี้มันคืออะไรําถามต่อไป DNA โอ้โหนี่ขนาดบอกว่าไม่รู้เรื่องอะเนี่ยก็ครูเล่นบรรยายผมเห็นภาพอย่างเงี้ยนึกถึงตอนนั่งเรียนอยู่หน้ากระดานเลยนะครูเนี่ยออตอบได้ตอบได้ก็บอกแล้วว่าดีใจใยครคูที่ได้กลับมาอม,มองย้อนว่าเออในร่างกายเรามันมีสิ่งหนึ่งที่ แต่ลคนมีเหมือนกันหมดสีผิวแบบนี้รูปร่างแบบนี้ที่เงาะเป็นเช่นนี้มีความประพฤติแบบนี้คเคยเกเรในอดีตใน,นช่วงวัยแต่นับปัจจุบันเงาะเป็นคนของสังคมเงาะดูแลสังคมก็เพราะสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเงาะห,หล่อหลอมให้เงาะเป็นรูปร่างแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้โครงสร้างนี้คือหุ่นจำลองคือแบบจำลอง ที่ครูอยากให้ง้อเห็นว่ามันโครงสร้างภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างสิ่งเนี้มันจะบอกว่าเงาะต้องระวังอ่าเงาะกำลังเจอกับอะไรอยู่สถานการณ์ที่มันเป็นไวรัสโควิดถูกอ่าถูกข้อสุดท้ายที่ครูจะถามเงาะแล้วเดี๋ยวครูจะเปิดโครงสร้างนี้ให้ดูโควิดเนี่ยมันทําลายโครงสร้างไหนในร่างกายของคนมันทําลายอาวัยวะไหนในร่างกายคนอ่ะเปิดแล้วนะให้เงาะชี้ ปอดเลยครับนี่จะปอดเป็น้โหใช่ไหมใช่ไหมอ่ะคิดว่าใช่ไหมถูกใช่ปอดโอไมคอนทำลายตัวไหนนี่เลยครับตัวนี้เลยตัวนี้ที่เรียกว่ายีคืออะไรปอดใช่ถูกต้องมันเป็นตำแหน่งที่รับอะไรลมหายใจอากาศใช่รับอากาศรับออกซิเจนเข้ามาเป็นตำแหน่งที่รับออกซิเจนแล้วก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ในตัวมันจุคาร์บอนไดออกไซด์แลกเปลี่ยนกับเม็ดเลือดเม็ดเลือดแดงที่พามาใช่ไหม ไวรัสเนี่ยมันมีหลายชนิดมากมายเหลือเกินแต่โควิดเขาจู่โจมที่ปอด เพราะนั้นเมื่อลงปอดทุกคนเตรียมตัวเลยรักษายาวนานถูกไหมบางคนอยู่ในห้อง i อ u ต้องเยียวยาด้วยออกซิเจนต้องดูแลปอดอย่างดีต้องนอนคว่บ้างต้องนอนคว่มบ้างต้องมีแรงดันลบอะไรสารพัดงั้นถ้าเกิดมันโดนจู่โจมมากๆช่องและถ้าเกิดเซลล์ปอดของคนคนนั้นมีปัญหาและพวกไหนมีปัญหาคนที่มีเซลล์ปอดมีปัญหาก็คือพวกที่จะทําลายเซลล์ปอดตัวเองก็คือพวกที่สูบบุหรี่มีควันพิษหรือสารเคมีสะสมไว้เซลล์ปอดชํารุด เมื่อเซลล์ปอดชารุดมีไม่มากพอโควิดมันก็เข้าไปทําลายเซลล์ปอดตรงนั้นมันจะจู่โจมเซลล์ที่อ่อนแอก่อนเลยแล้วก็เกิดอาการสิคะคนที่หายมาแล้วเนี่ยศักยภาพในการหายใจเขาระบบการทํางานของปอดก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไมล่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ,อที่ไปสัมผัสนะใช่จะ<น>เหนื่อยหายใจขัดอ้าพราออะไร เพราะว่าเซลล์ปอดบางส่วนถูกทำลายถูก,<า>ถกต้องมันทำงานไม่ได้ครบประสิทธิภาพเหมือนก่อนที่จะได้รับเชื้ออันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่จะได้เรียนรู้ไปเนาะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกไปกับน้องว่าต้องระวังต้องเซฟตัวเองให้หนูทำงานทุ่มเทย,ยังไงก็ตามหนูก็ต้องเซฟลมหายใจเซฟร่างกายเอาไว้เผื่อคนที่เป็นครอบครัวเราด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่ครูเป็นห่วง ะะจริงได้เอามาทบทวนให้เ<อ>งาะฟังอีกหนึ่งรอบาทำถามนี้แฝงด้วยความห่วงยยใยที่ฟึกเหมือนเดิมที่คุณครูทุ่มเทเสียสละขนาดนี้ครับ <c oughs> คุณครูได้อะไรจากสิ่งนี้บ้างความสุขใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นครูเราต้องให้เราต้องสอนแล้วก็ไม่จะเป็นคนที่มองเด็กที่เขาซนอ่ะเขาดื้อ จะไปปรับลุกไอ้พวกกันั้นมากกว่าก็จะไม่ไม่ย่อท้อกับเด็กกลุ่มนี้ก็จะเหมือนกับว่าตอนช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ใช้วิธีการบูและจะใช้วิธีการจับมือคุยเลยว่าอะจะเอาไงจะทํำยังไงอายุเท่าไหร่แล้วเราเข้ามาเรียนเนี่ยต้องการเป็นอะไร มาเล่นหรือมาเรียนก็คือจะจับมือคุยกันแล้วนี่คือสิ่งที่ทํามาตลอดเวลาทํามาในในความรู้สึกว่าเราเป็นครูเขานะเราจะต้องทําให้เขาอ่ะเป็นเป้าหมายของครอบครัวเขาด้วยถ้าเขาสามารถฟันฝ่าอุปสรรคของเขาเราก็จะช่วยเหลือเขาไปสนับสนุนเขาเด็กที่เกเรไม่ติดศูนย์เลยไม่เป็นภาระในการเรื่องเรียนเลยแล้วเขากลับไปซูมในเรื่องเรียนของเขานี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุดคุรวันเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์แต่คุรวันคิดว่าสามารถที่ ทําให้เด็กเกเรกลุ่มหนึ่งเด็กกลุ่มหนึ่งที่คุณครูหลายๆท่านบอกว่าไม่อยากสอนสามารถที่จะทําให้เขาเป็นเด็กดีคิดถึงส่วนดีของตัวเองเด็กกลุ่มนี้เขามักจะมองไม่เห็นความดีของเขาเพียงแค่เราบอกว่าตรงนี้ที่เขาทาได้นคือดีแล้วเขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเราทําตรงนี้เราหวังใจว่าเขาโตไปในอนาคตเขาจะเอาส่วนดีๆนี้กลับไปคืนสู่สังคมซึ่งณเวลานี้ตอนนี้เขาก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งที่ ไปทําความดีสู่สังคมก็ต้องขอขอบคุณท่านครูตะวันอีกครั้งนะครับที่ได้อบรมสั่งสอนเหมือนกับว่าขัดเกลาต้องต้องยอมรับว่าจริงๆนะครับครูที่นิยามว่าเด็กคือผ้าขาวก็ยังเป็นผ้าขาวยังไงยูงวันอย่างนั้นทั้งทั้งที่ว่าคุณครู่ะสอนจบแล้วก็จบหลักสูตรเลยก็ได้ผมก้าวเดินออกจากโรงเรียนก็จบกันคุณครูไม่ได้เป็นแม่ผมขอโทษนะครับผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อฟังแต่คุณครูกลับใส่ใจเจอที่ไหน ยังมอบความเป็นคว้ให้ตลอดเวลาเฮ้ยครอบครัวสําคัญน,นะเวลาทํายังไงจัดบรลรลนซ์ชีวิตยังไงเห็นไหมครับจบไป13 14ปีแล้วก็ยังห่วงใยลูกศิษย์คนนี้เหมือนกันข้างตอนเรียนอยู่ครับ